สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกถึงวิธีการใช้ VNU ตัวนี้นะคะ ก็วิธีการใช้ง่ายๆเลยนะคะเขย่าขวดก่อนใช้เพราะว่าในนี้จะเป็นน้ำนะคะ แล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมาแล้วก็สเปรย์เข้าไปที่ใต้ลิ้นเราแบบนี้ นะคะสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพเนี่ยก็สเปรย์วันหนึ่ง3ครั้งนะคะ แล้วก็วันละ1ทานวันละ1ครั้งพอนะคะ สเปรย์ไป3ครั้งทานวันละ1ครั้งพอ แต่ว่าถ้าคนที่ มีอาการที่เราบาดเจ็บแล้วกันนะคะ ปวดบวมแดงอักเสบ ปวดเมื่อยนะคะ คอไหล่อะไรต่ออะไรอย่างนี้ หรือว่าข้อต่อต่างๆนะคะ เราก็ใช้ปริมาณที่มากกว่า1ครั้งต่อวัน ก็4ปั๊มนะคะ สเปรย์ไปใต้ลิ้น4ปั๊ม วันหนึ่ง2ครั้งเช้ากับเย็น หรือจริงๆแล้วจะเป็นเวลาไหนก็ได้ที่ เรานึกได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยทำไมถึงต้องเป็น VNU ตัวนี้นะคะ เพราะว่า VNU ตัวนี้เนี่ยเขาใช้นวัตกรรมการผลิตนะคะ ที่ชื่อว่า ADT นะคะ Advanced Delivery Technology ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเอานวัตกรรมของไลโปโซมเนี่ยมาใช้นะคะ เป็นการนำส่งสารสกัดธรรมชาติ 5 ตัวที่อยู่ใน VNU นะคะ เข้าไปสู่ร่างกายเราไปสู่ส่วนที่ร่างกายเราเนี่ยต้องการที่จะไป เยียวยาตรงนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรูปแบบอื่นนะคะ จริงๆสารสกัดตัวนี้เนี่ยมีออกมาเนี่ยได้หลายรูปแบบมากเลย ทั้งแบบเม็ดแบบน้ำแบบเจลนะคะ แต่ว่าตัว ADT ตัวนี้เนี่ยทำให้การนำส่งสารสกัดตรงนี้เนี่ยเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ ได้ถึง 98% เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเงินที่เราใช้ในเรื่องของการดูแลตัวเราเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุ้มค่าเราไม่เอาไปทิ้งนะคะ เพราะมันใช้ได้ถึง 98% เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า บางคนอาจจะสั่งไปนะคะ 2 ขวด 4 ขวด หรือว่า 6 ขวดเนี่ยคิดถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีติดบ้านเอาไว้แล้วเราไว้ใช้ต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอายุเยอะแล้วหรือว่าหลักการทำงานของเราเนี่ยนะคะ ลักษณะของการทำงานของเราเนี่ยบางทีเรา อยู่ในท่าเดิมนานๆนะคะ เช่นจริงๆเราจะก้มเล่นมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืองานของเราที่ทำอยู่ในท่าเดิมนานๆเนี่ยจะทำให้เราเกิดการปวดเมื่อยและเกิดความเครียดขึ้นมา ซึ่งจะมีการอักเสบขึ้นมาอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีตัวนี้เนี่ยเอาไว้ดูแลนะคะ 1 ขวดตรงนี้เนี่ยถ้าทาน3ปั๊มจะใช้ได้1เดือนนะคะ แต่ถ้าเราทาน4ปั๊มวันหนึ่ง2ครั้งก็จะใช้ได้ในระยะเวลาที่สั้นลงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดือนหนึ่งอาจจะใช้2ขวด แต่เมื่อเราหายดีแล้วนะคะ เราก็กลับมาดูแลโดยการที่ใช้เพียง3ปั๊มแล้วก็วันละ1ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ จะบอกว่า ต้นทุนของการดูแลตัวเองนะคะ ย่อมถูกกว่าการที่เราเนี่ยเป็นไม่สบายแล้วแล้วก็ไปรักษานะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ